ทางนี้เตียวอะเตียวเห็นยังนะ เฮ็ดผลเทียมบ่นะ บ่เฮ็ดผลเทียมเอ้ย อ้าวเถอะ มันฮ้อนแฮงเนาะ เฮ็ดแต่เราเฮ็ดผลเทียมมันฮ้อนแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออสีน้ำโกรธอายน้ำมาฮอตพี่สีอีกเด็กบ้านใดบ้านหนึ่งบ้านทาง
อืม มันอยู่บ่ได้เด้เพราะว่ามันดังกะสี คักแท้นี่เอาหน้ามันขึ้นไปป้าไป แป๊บเดียวมันก็แห้งเด้นี่ เอาเฮ็ดผลเทียมเลย เพราะมันมันฮ้อนแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับทักทายสบายดีสบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสามมุกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรียกว่าตอนบ่ายเนาะ อ่าตั้งบ่ จักเพิ่นเฮ็ดหยังทางนั้น งามหมู่ฮักบ่เนาะ อืมบ่แม่นเพิ่นฮ้านบ่เนาะคือว่ามันฮัก เสียงดังบึ้มเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกันนี่ ใครนี่แต่บ่ทุกคน อ่า พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกินน้ำเนาะแม่เอ้ย <laughs> สบายดีเด้อนะ ของเที่ยง ด้วยการทำงานต่อเลยติ โอ้สบายดีเด้อทั้งบ่าวหน้าเพิ่นเนาะ
เนาะกำลังสิมากิน
โดย <laughs> คิดว่าเมื่อเลยนะ
ยังยังยัง
อืม
มื้อนี้มื้อค่ำแน่
โดยโดย
เดี๋ยวอาสบายดีเด้อเรียนนะ
คิดว่ากับเมื่อเลยอยู่บ้านแม่มีอันห้านขายเพออยู่บ่
หากลับพบกัน
มีอยู่บ่
มี
อืม
เพราะว่าถ้าเฮากลับค่ำกะ
แต่ว่าก็พอกินได้
เลย
พี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่ติแม่
กะเห็นตำรวจ
ถ้วยเท่าไหร่ก็แม่
สิบห้าพันบ่
อ
สิบืห้าพัน
ม
นะ
โดยโดย
สบายดี
พอกินอยู่
ก็พอดีว่าส่วนเราเรียนหน้าเพิ่นว่ากลับค่ำ
แต่ว่า อยู่อยู่ในอันถนนหันเป็นร้านใหญ่ๆก็บ่อนขายทานก็พอกินอันนั้นสามพัน
อืมคักอยู่บ่แม่
อยู่บ้านนี่สิบห้า
บ่ได้ไปกินลองเบิ่งเนาะ
ช่วงนี้แรงร้อนเพิ่นแรงแข็ง
โดย
เมื่อกี้ก็กินแล้วได้เอากินซื้อมาแล้วก็กินแล้ว
อืมพวกอัน กับข้าวพวกอันนี้ก็มีบ่แม่พวกอัน
บ่บ่มี
ผัดกระบอกผัดกะเพรา
บ่บ่มี มีแต่ขายเพอให้นั่นแล้วก็
อืม
โอ้ยข่อยก็ยังบ่อยู่
ทอดปลาทู
โอ้
ยามเย็น
เลย อืมอืมอืม
สมปูนกัน ไม่ดีบ่
โอ้ทางสเตล
ฮ้อนบ่สิเด้อ
เอาดีเนาะ
คืออะไรใช้ยอดเถอะเนาะ
สบายดีเด้อทั้งไอ้แตวเด้อนะ โอ้ย ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนคืออะไรใช้ยอด
ดีแต่มีหุ่ม
ป้าหมักไผ่เรา
เริ่มเริ่มห่วงแล้วบัด
หล่นลงเลยเนาะ
อืม
เป็นกลางเป็นกลางอยู่ยังเหลือแต่กลางบางที่อันกลางนึงก็
อ๋อ
อ่าเป็นช่องหมาก
ตอน
เนาะ
ตอนเป็นดอกคือว่าดกเนาะบัดแล้วบัดหล่นไปแล้ว
ตำได้บ่ให้ตำกินตอนยังดิบเนาะ
ชมอยู่เลยตอนเป็นดิบที่ยังชมอยู่
เนาะ พอเขาตำนะคือคักแท้
นี่ก็ได้เยอะนะ ของกากเครื่องข้อนี่บ่ สุดยอด
จ้ะ
เดี๋ยวพอสมควรแล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณ จะสองโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะแม่นบ่บ่ท่า
โดย
สองโมงบ่
กำลัง สบายดีเนาะ กำลังนั่นเนาะ
ถ้าว่าทางแม่สร้างเพิ่นเอากระบะมาขังนี่คือสิดีเนาะแต่บ่ต้องผสมตากแดด
พอขึ้นแล้วนี่หมดง่ายเนาะ
กระเทินกระเทินแล้วมันสิหมดแล้วเอาเอาจุดตากแดดก่อน
อืม จังซี่แหละเนาะได้เฮ็ดงาน
อืมเพิ่นสิเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว
อืม
สิฮอดไสแล้วเนาะ
อ่าจ้ะ
ใส่ซีเมนต์จักหน่อยก่อน
เออ ไปเพี้ยเนาะ อ๋อ ตักนาตักง่ายค่ะ อืมติดเสานี่บ่นี่เสาบุญดายนี่ เพราะตัวในนี่แล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้ตัดยัง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยข้างใน
โอ้
เออทำอะไร
อืม
อืม นี่ เขียนได้บ่นี่
คักกันเนาะ
ข้าวเกิดชนแต่ละ
ตู้ทางในแม่นเรียบร้อยเลย
ระวังเด้อบาทา
ยังบ่ทันแห้งเด้นี่เนาะนี่ ไปดงเหยียบของเรานี่โอ้เป็นโทษเด้นี่ ขายมึงอะสว่างพอดีบ่กับประตูนะ
อันไหน
ประตูนะพอดีบ่
ทางว่าพาเพิ่นมาปีใส่
เออทีนี้
อืมพอดีเลย
ทางแม่สร้าง
ห้องนั้นแล้วหรือบ่เพิ่นติดน่ะเรียบร้อย
ยังเคยจะมาติดบ่
บ่ก็ถามจะว่าแล้วคือห้องนี้นะ
บ่บ่ตัดแล้ว
ห้อง
ถือว่าไวเนาะ
แม่นห้องนี้ไว้ด้วยแล้วแล้วห้องนี้ ถือว่าเรียบร้อย
สาวแต๋วเพิ่นก็มาเจาะเบิ่งเฮือนงามเพิ่นเนาะโอ้
โดย
ดีอกดีใจ ไปสิแล้วแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็มาเบิ่งงานเพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่าเวลาสร้างเพิ่นติดไปเรื่อยๆเนาะ
แม่
ก็ดีใจแล้วเนาะเจ้าของเฮือนก็เนาะ
เรื่องการเรื่องงานเนาะ จ้ะ
เนาะก็คือสร้างเพิ่นเว้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะให้แบบว่าเศษมันสิออกเนาะมันจะได้งามแต่ได้ผลงานของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหน ก็ อืมโอ้ทางนี้ อ๋อเฮ็ดอย่างนี้ทางนี้ อ่าสบายดี ทาง น้องออมสิน ฮ่าจ้ะ โอ้เพิ่นกำลังตัดเนาะอันนี้ กำลังจัด อืมบ่ฮ้อนบ่อีหล่าอยู่ในนี่ หึ เฮ็ดว่า โอ้ย ระวังเด้อสาวบุญนายเด้อเนาะ โค้งมาเลยเนาะ ทางแม่สร้างเอามา เหยียบของเราพอแห้งเลยเนาะ เนาะ เอ้าเนาะ โอ้ยแต่ ฮ้อนดีๆ คือแต่คือเต้น ทาง เราต้องใจเป็น ดึงเพียกฝั่งละคู่บ่ทางนั้น โอ้
บทสิเจาะรถแท้
เพิ่นสินั่นเด้อเพิ่นสิ เตรียมลองเพิ่นสิเอาเชือกฟางนิ่งนี่เนาะสเตลเพิ่นสิลองรถใหม่เพิ่นเด้สเตลเห็นแต่บ่รถเพิ่นน่ะ ยังบ่เห็น เพิ่นเข้าไปเชียงไว้หน้าอยู่ เพิ่นยังบ่ทันเอาออกมา เมื่อวานนี่เด้เนาะ แม่นเพิ่นสิ ผูกอันผูกเชือกฟางนิ่งไว้แหละเพิ่นสิเฮียนเด้
โอ้นี่แหละ
แม่น เพิ่นจะมันออกใช่ละคู่ เฮาขับเป็นอยู่บ่ตั้งแต่เป็นอยู่บ่ บ่เป็น
โอ้โหน้ำเพิ่น
แต่เจ้านี่เป็นเยอะเนาะ แม่นแม่น
นี่บ่ยาก
จับไปแล้วนะ
นี่แหละพี่น้องเนาะ
โอ้ย
สิพากันกลับแล้วเจ้าได้เหรอ
คอยกาเจ้ากะกลับคือกันน่ะ ใกล้เวลาเฮากินข้าวแล้วนี่
โอ้ย
โอ้ย อืม
คือว่าทางหลานชายมาที่แขกกับเมื่อแหละเนาะ หน้าผู้ใดยังเจ
บัวเรากันเนาะ แห้งแล้วบ่นี่เนาะคือแห้งแล้ว อืม
ตอนนี้ได้เอาสินหากระปูหันบืนไม่ได้จึงเหยียบแถวแถวนั้นแม่นมัน
อืม อืม ดุบลงนี่บ่แห้งเลยตัวนี้ได้ซะแม่
เหยียบได้เยอะเลยเมื่อวานเหยียบรถแทน แทนมานี่เหยียบรถ
ตัวนี้ได้เนาะแม่เนาะ
ได้ปูแต่เมื่อวานผมสอบแทนได้มาใน
ตามเจ้าลูก
อืม
จะได้อยู่ดิ สามสิบเก้าโลเหรอประมาณเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าทานเก้าโล เนาะ
อ่ะ เอาออมสิน
ยามควันเนาะเพราะว่าเพิ่นคาดว่าปัดฝุ่นออกแล้วทางแม่สร้างเปิดพัดลมก็ไคแน่อันนี้มันสิพัดขี้ฝุ่นแม่อ่าเศษเศษกระเบื้องเนาะที่เพิ่นตัด
แม่
ติ
แค่น้องออมสินเพิ่นก็ขัดความสะอาดห้องบ่บัดนี้กดฝุ่นอยู่
เสียทีไปเฮานั่นเนาะ อืมไป อืมแต่ เดี๋ยวเราปูก็งามดีว่าสมควรหรือว่าคักพ่อพี่น้องเอ้ย หรือว่าผ่านเลย อืมอืมก็
ทางไปป้าไปไหนมันสิตรง ที่ดินของเฮาเนาะ ทางผัวนายบ้านเพิ่นก็มาแล้วเพิ่นก็กินข้าวเที่ยง
อ่าทางบ่าวเพิ่น อ่าแท้ที่เพิ่นทางเนาะเอาเชือกสายแดงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ้าว พังแล้วคู่บ่สาน่ะ
แม่น
โอ้คอยว่าเราอันเอาเสื้อผ้านิ่งสิเย็นรถจักรเด้ <laughs> อ่าเราเสร็จเก็บเงินได้สำเนาะโอ้ยสำบายดีเด้อ ทางเอ้ยบุตร อืม อืม
มาหน่อยบ้างเฮ็ดอิหยังกันพี่น้องเอ้ย
เราพังแล้วคู่ซะเนาะ
ห่มๆเนาะแต่ม่วนเสียงแซวๆอยู่เนาะทางสาวบุญเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังพู้นเนาะ
แค่ของเพิ่นยังบ่ทันมานะถ้าเพิ่นมาก็ถ่ายคนไปดูแล้ว
บ่เฮาขี่ก็เอาขึ้นไป
พอแล้ว
เรา
แม่ กับกับแบบพี่น้องเนาะ ว่าแดดฮ้อน
ไม่อันนั้นมันเป็นเส้นนั่นแน่
มี
พอดีพอดีได้ครับประตู
จะมีประมาณนี้ว่า เอาอยู่ได้เลย
เป็นเครื่องเลย
ซอย มัน เคยมีทาง
เราเก็บตามขอบตามอย่างรายละเอียด เอาแมนออกมาห้องโถงเลยบัดนี้ ห้องนั้นแมนเรียบร้อยแล้วเนาะแม่ <laughs> เก็บห้องนี้ออกแล้วแต่แม่น ให้มันเสร็จไปเทื่อละห้องเทื่อละห้องเลย ได้ห้องนี้กับแม่น มาห้องโถงห้องโถงแล้วก็เป็นงูองเนาะแม่นเรียบร้อย <laughs> อืม ธรรมดาอยู่แต่มื้อนี้ น้องออมสินที่เขาในบ่เนาะ
อ๋อ
อืมตัวนี้ แห้งแล้วตัวนี้น่าจะเป็น ขานี้เราติดมือเช้านี้
เก็บตาขอบมันเก็บขอบมัน ยังอยู่ เก็บขอบมันตอนแรกนะจะได้เห็นตัวนี้
อืม
เนาะ
จังไหนบอกครับงานงานอยู่บ่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อี
โดยสบายด โดย
ก็คือว่างามแล้วเนาะ
ผ่านผ่านอยู่บ่
ผ่านแล้วสำนี้ก็ได้โอเคแล้วตัวนี้
อืมโดย คือว่าเนาะ
อืม
คือว่าคัก
คักแล้วล่ะตัวนี้ก็ได้
แม่แม่มีแต่มันทำความสะอาดสีขาวซับ
สีขาวจังสิ
อืม
สีขาวมันอยากเปื้อนไว้เลยเนาะ
แม่น กักเป็นยังเขาวะ
คือว่า
สมบูรณ์นะแม่เนาะติดกระเบื้อง
อืม แล้วก็ว่าประมาณสามมื้อแล้วนะสามมื้อนี่เป็นคุ้มพุทธ
อืม แล้วนะ
เออ
โอ้หนึ่งไวได้นี่
สามมื้อนี่เป็น
ถือว่าเมื่อนี้ เราเก็บละเอียด
เก็บขอบตัวนั้นแหละกันมาลูก
ครบขอบอยู่ในก่อนเนาะ โดยโดย
อ่า
เนาะ
อาจจะแล้วได้เนาะ
แม่นแม่นมาเบิ่งทางนี้ก่อน
เหยียบบ่ได้เนาะ
เหยียบบ่ทันได้เด้อเพิ่นทอน
เหยียบทันได้
อืมเหยียบได้แต่สองแถวนี้
อืม
เป็นการที่มื้อเช้านี้เด้เนาะ
โอ้ย
ว่า
อันนี้ติดมือสาวนี่ไหม
เก็บตรงในเนาะ
เราเขียนใหม่แล้วเนาะเขียน ขานั่นขานี่
คือคือมัน มีรอบเป็นเป็นที่เรา ผมก็เลยไม่ติดตาม เป็นเป็นใจในที่เป็นเรื่องนะ เป็นเรื่องที่เป็นเรื่อง ไปเรื่องเนาะ หอนไปเลยให้ย่อยไปเลย ทำแต่สองคนนี่กัน
แต่ใครหน่อยพอมัน
ว่านี่มา
อันนั้นเนี่ยมันฮ้อนใครจะมีปล่องระบายแล้วนี่ <laughs> มีเดือนห้าเดือนหก
ช่วง
ช่วงเดือนสงกรานต์นี่วะนอนนี่พ่อจะเปิดของเยี่ยมของผู้ใด
อาจารย์ก็เปิดโรงเรียนกันออกมาจากอากาศ
ที่รู้ว่า
บ่
มันห่อนนะพี่น้องแค่กับวันนี้ มันเหยียบนานเหยียบยังหรอก แต่มัน อย่างนอกมันมามันจะเกิดความร้อนมา
แต่มื้อนี้ยังอากาศยังธรรมดาอยู่ได้มื้อนี้
การที่เจ็บ
ถ้าคือเมื่อวานนี่โอ้ย
แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็
เมื่อวานนี่ฮ้อนกว่าแม่นมื้อนี้ไข้แน่มื้อนี้มาฮ้อนกับบ่ฮ้อนไปกับพ่อ
แต่ว่าเมื่อวานนี่
ไข้แน่แม่นเมื่อวานนี่ป๊าด ไม่กลัวอีหยังเมื่อวาน น้องออมสินเราจนเอาพัดลมมาให้เนาะพัดลมเรากับบ่มีนั่นซ้ำนะ
เอามาแต่เพื่อนบ่แม่
บ่มีอันใบนั่นซ้ำเนาะอันแนวขังนั่นซ้ำนี่
ชีวิตจะได้
เป็นแบบนี้เลยอันนี้เนาะ
มีแต่มันรุดได้เนาะบ่แม่ค่ะ
เออ
มันแน่นเลย
นอนรถ ตียังถึงมันปั่นเด้เนาะ <laughs> หรือว่าเก่งทางแม่มันดีกัน
อ้าทางมาทางนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าอยู่คนนั้นพี่น้องเอ้ยเด็กสั่งตาย
ก็ทั้งควันทั้งโหดเนาะ
ทางบ่าวต้องสายเราลุยแล้วเนาะอันนี้
โอ้บ่จักแดดจัก
โอ้
ลมเนาะบ่ทองใสนี่
สี
ลุยอย่างเดียว
มือตาก็บ่ได้
สีสีต้นไร่แล้วอ่ะ
เพิ่นดีใจเนาะบ่จักอีกจักมื้อ
เลี้ยวขึ้นไปเฮือนน่ะก็มีแห้งแล้วเนาะเฮือนก็ไหม้รถก็ไหม้
เรือนก็ใหม่รถก็ใหม่เหรอ
เป็นสีต้นได้แล้ว
เอาหัวก็ใหม่
ยังแต่เมียบ่ไหม้
<laughs>
ยังแต่เมียบ่ไหม้ต้องใจว่า
สว่างแซวเพิ่น
แม่เก่าอันนั้นเหรอ
เอาไปเฮ็ดหยังใหม่
เออ
แม่เก่าก็ฮักสุดใจแล้วเหรอ
ฮะ
เออ
เอาเชื่อมจกนี่บ่นะ
บ่ได้เลยเนาะ
เดี๋ยวว่าต้องใจก่อน
โอ้บ่ธรรมดาเนาะ โอ้เสียมจกเพิ่นก็มักบ่โค้งๆนึง
จะไปยืนแต่ทางนะว่าต้องใจเอ้ยจะไปโจรจับไปได้เห็นบอกในข่าวนะ
ใช้รถเจ้าบ่ต้องใช้สีหยังอะนะ สีหยังรถเจ้าน่ะ เอออยู่ในพุ่นบ่ อืม อันล่างแล้วบ่ ล่างแล้วบ่ เฮาล่างแล้วบ่สิเอามาน่ะล่างแล้ว
ถ้าบ่ทันล้างบ่ทาสิไปช่วยล้าง
เออ
ว่าตายจะไปซื้อน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่ไปล้างกับน้ำก้อน
คำคือว่าท่านล่างขอสิล่างให้เปิดน้ำมา
โอ้ฮ้อนเนาะมื้อนี้ก็เจ้าว่าบ่ฮ้อนข่อยก็ว่าเกือบพุ่นใด
แม่ ห่อนอยู่มื้อนี้กลับเด้อบ่น่ะ โอ้ยป้าป้าเดี๋ยวก็กลับน้ำดังข้อยก็สิกลับด้วยกันแหละ
อ้าวเดินทางปลอดภัยเด้อ เดินทางปลอดภัยเนาะตอนนี้ก็
แต่เราก็เดิน
ว่าถ้าหน่อยต่อไปแล้วต้องฟังมาแล้วจะเกิดอย่าง กลางแดดอยู่ขาวมากๆอยู่ ขาวนวลจุนๆ อืมฮ้อนอบอ้าวเนาะก็หา
แม่น
พี่น้องเอ้ย
แต่ ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเลย แต่
ไว้ไว้มานั่งต้นลมก่อนป้า
สอนแต่หมากเพิ่นได้ข่อย
ตั้งเนี่ยเฮ้ยกินเขา
เนาะสว่าง
เฮ้ย
สอนแต่หมากกันนะนะเถอะ
หมาไฟ
มันย่างอยู่เนาะ ตำก็ได้นะฮะ
ตามได้ป่ะจ๊ะ
แม่น
ตามว่าเจ๊
ไม่ใช่เรากินข้าวก็หมองมู่ว่ามัน
ไปเป็นเด็กเป็นเป็นอันว่าไฟกระป๋อง
แม่นแม่นเนาะ
ออกมาก็ทอดลงไปทอด
ฮ้อนคือกัน ทางนี้เตียวอะเป็นแต่เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดผลเทียมบ่นะ บ่เฮ็ดผลเทียมเอ้ย อ้าเถอะ มันฮ้อนแฮงเนาะ เฮ็ดแต่เราเฮ็ดผลเทียมมันฮ้อนแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออน้ำอายน้ำมาฮอตที่สีอีกเด็กบ้านใดบ้านหนึ่งธรรมดา
อืม มันอยู่บ่ได้เด้เพราะว่ามันดังกะสี คักแท้นี่เอาหน้ามันขึ้นไปป้าไป แป๊บเดียวมันก็แห้งเด้นี่ เอาเฮ็ดผลเทียมเลย เพราะมันมันฮ้อนแห้งพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ย อ่ะโอเคเนาะทางบ่าวตาก็สิได้ขอตัว
ไปไสบัดนี้โอเค
จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทางนี้บ่าวตาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนมานี่ปะ
ไปแต่ก่อน
กลับไปมานี่ปะ
ก็จะติด
โอ้ย
การ
อ่ะกลับก็มาสบายดีสบายดี